สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับพวกผมมึงชดอินดี้ Channel นะครับอยู่ในรายการลองทำกินนะฮะ วันนี้เราก็มาทำไก่ เค เอฟ ซี กินเพราะเห็น พี่ๆจากช่องช่องอื่นๆเขาทำกันกินกันนะฮะก็วันนี้ก็เลยว่าจะลองทำกินดูนะฮะ วันนี้เราก็มาดูส่วนผสมนะฮะผมก็ไปซื้อที่แมคโครมา คือแป้งชุบทอดแบบปรุงสำเร็จนะฮะก็ ใส่ไป ก็แบบพอที่ว่าดูไก่ด้วยว่าเออเราใส่เยอะหรือเปล่า อันนี้สูตรผมนะฮะไม่เหมือนชาวบ้าน <laughs> แล้วก็ใส่น้ำไป พอประมาณนะฮะถ้าเยอะไปก็ไม่ใช่ดี
ประมาณไหนครับเผื่อน้องๆถามนะครับ
อืม
นี่นะครับแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
คนไปเรื่อยๆนะฮะคนไป ถ้ามันเป็นน้ำเลยก็มันก็ไม่ใช่ไม่ได้นะฮะเราต้องแบบว่า พอดีพอดี
บางสูตรก็ใส่พริกไทยนะครับ
อืมอันนี้คือมันปรุงรสมาแล้ว
ปรุงไว้แล้ว
อืมปรุงมาแล้ว คือเราไม่ต้องใส่แล้ว
ရတယ်ဖွင့်လာလိုက်ဘာမှမဟုတ်
คนหั่นไก่ในวันนี้ก็คือเอิร์ธนะครับ นะครับแต่เอิร์ธสุดหล่อนะครับ มีช่องทางการติดตามหรือเปล่าครับ
มีครับมีครับ
อ๋อมีแล้วครับ
อืม
ฝากติดตามเขาด้วยนะครับ ได้ข่าวเป็นนักมวยหรือเปล่า
เดี๋ยวผมก็จะมาลงคลิปบ่อยๆนะครับของไอเอิร์นนะครับเพราะว่าเขาเป็นนักมวย
นิดหน่อยนิดหน่อยครับ
<laughs> เดี๋ยวเราก็มาดูกันในช่องกันนะฮะเดี๋ยวเรา รอติดตามเลยว่าเราจะไปทำอะไรกันนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นช่องให้นะครับ แล้วก็หั่นไปเรื่อยๆนะครับ
โอเคดูวิธีหั่นไก่ไปต่อ
เสร็จแล้วก็เนี่ยเราหั่นเสร็จนะฮะเราก็จุ่มไปเลยไม่ต้องรอให้มันอันนี้นะ เนี่ยเวลาจุ่มเสร็จก็ถ้าเราใส่น้ำเยอะมันจะไก่มันจะไม่ติดแบบนี้นะฮะดู เนี่ย เนื้อแป้งมันจะติดไก่เวลาเราทอดมันก็แบบ
มีมีมีครับมีครับ
เดี๋ยวเรา ไปดูกันในวิเดี๋ยวตอนทอดเดี๋ยวเราไปเจอกันนะฮะเดี๋ยววันนี้ก็เราทำหลายอย่างเลย มี
แล้ว
เนื้อย่างด้วย
ส่วนที่เหลือก็
พวกเอาไปย่าง
ลองเราเอามาย่างนะครับ
เอาไป ครับเดี๋ยวจะให้ดูวิธีการหมักของพวกผมนะฮะอ่าถ้าพี่สนใจวิธีการทำพวกผมก็ลองเอาไปทำกินดูได้นะ
กูรู้แล้ววิธีให้ ให้พวกมึงล้างจาน
นี่นะครับจ้ะดูเวลานี้ คือ ผม ใส่น้ำน้อยไปเห็นไหมมันก็จะเป็นแบบนี้ เราก็ลองมุนๆไป คนๆไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยๆ
ใส่น้ำน้อยๆไว้ก่อนก็ได้นะครับ เพราะถ้าเราใส่น้ำเยอะไปนี้เราจะแก้
แก้ใช่เพราะเราใส่น้ำไว้น้อยๆก่อนแล้วก็เราก็มาค่อยค่อยๆดูว่าเออมันโอเคหรือยังอะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวอันนี้ก็คือน่าจะพอดีเดี๋ยวผมขอเนี่ยใส่น้ำอีกนิดนึงนะครับเพราะว่ามัน หนึบไปหน่อย ไม่ต้องใส่เยอะนะฮะว่าถ้าเยอะไปมันก็ไม่ดี ตัวเนื้อแป้งมันจะไม่ติดไก่นะฮะ คนคนไปเรื่อยๆฮะคนจังหวะนี้คนอย่างเดียวเลยฮะ เนี่ยผมใส่นะครับปุ๊บมันก็จะไม่ค่อยหนึบแบบเมื่อกี้ละ มันก็พอดีพอดีเลย นี่ครับเราก็อยู่ในขั้นตอน ชุบแป้งทอดกรอบนะฮะแล้วก็เอา ไก่มาแล้วก็ ชุบแป้งนะฮะ
ไม่ใช่ชุบเกล็ดขนมปัง
ชุบเกล็ดขนมปังนะฮะ แล้วมันก็เอาหาไปมา
เอาหาเอาหาไปเลยเรา
หน่อยนึงครับไม่ต้องเอาเยอะเพราะว่ามันจะทำให้กระทะไหม้แล้วก็ สะเก็ดสะเก็ดหน่อยนึง
เออได้แล้ว
จังหวะนี้จะลงกระทะนะฮะ
เดี๋ยวก่อน
ก็เรื่อยๆ
นั่งเลย
ใส่พอประมาณ น้ำมันต้องท่วมนะถ้าน้ำมันไม่ท่วมนี่มันจะติดกระทะนะฮะ
อืม
น้ำมันต้องท่วมอยู่ตลอด
ไม่รู้ไปไหน
ทีนี้
เราเช้าเตา เรา <laughs> นะครับขอโทษนะครับพอดีมึนๆนะครับ เราใช้เตาถ่านในการทอดนะครับ
ช่วงนี้ ช่วงนี้ไม่ได้ทำอี พี ก็จะแบบรวนๆหน่อยนะ ร้านที่มันท่องอะไรเป็นร้านรถมอเตอร์ไซค์ครับ
ที่เราใช้เตาถ่านในการทอดนี่เพื่อความหอมของเตาถ่านนะครับ นี่นะครับ มันก็จะออกมาสวยอร่ามน่ากินนะครับ
ระวังมากนะฮะอันนี้ก็ได้ละอันนี้ก็คือมันสุกอะคือเราเรา
เหลืองทองอร่าม
เราเน้นแบบว่าไม่เอาแบบว่าสุกเกิน
อันนี้ไก่ทอดหรือว่าก้างไม่ยอมทอดนะ
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ <laughs>
ไก่ยาวที่ไหนเลย
นี่นะอ่ามันก็แบบว่า กรอบนอกนุ่มในนะฮะจังหวะนี้
กรอบนอกในเหนียว
เลย
นี่นะครับเราก็ อยู่เมื่อกี้เราก็ไปทอดมาแล้วแล้วตอนนี้ก็มามาสะเด็ดน้ำมันไว้ แล้วตอนนี้เรามาดูนะฮะว่าไก่ไก่เนี่ยที่ผมทอดเนี่ย ว่ามันกรอบนอกนุ่มในจริงหรือเปล่าที่ผมบอกไว้เมื่อกี้นะฮะเราก็มาดูกันเลย นี่ครับมันก็แบบจืดๆหน่อย นี่นะฮะ นี่นะฮะ ไปสเก็ตน้ำมันหน่อย
ใช่
นี่นะครับก็เมื่อกี้ผมดึงมาแล้วอันนี้ก็น้ำจิ้มนะฮะดูว่ามันอร่อยแค่ไหน จิ้มเยอะๆเลย แล้วก็ใส่ไปเลยครับ อืม กรอบจริงฮะ กรอบมาก ลองลองชิมดูลองชิมดู
อร่อยนะ
เอาเลยเอาเลย
อืม อร่อยอร่อยใช่ได้ใช่ได้
อืม
พี่ครับพี่
ลูกพี่อืมลูกพี่นี่นั่งเออให้เขาป้อน
อืมนั่งนั่งเป็นพระเอกเหรอฮะ
เอกเอก
อืม
พระเอกเลยลูกพี่ก็ต้องป้อน
ดาราดาราเออ ไม่ต้องใช้มือลูกพี่นี่กินเอง
ตากล้องนะฮะเร็วๆนะฮะ
อืม
ตากล้องป้อนตากล้อง
ลืมลืมเรือตากล้อง
เออต้องป้อนต้องป้อน
อาตากล้อง
อื้อหือ
ไม่อร่อยเลย
อืมเหนียว
อร่อยจริงๆนะครับเนี่ย อื้อหือ
เออคุณเล่นนะ ห้าสิบ
ยี่ห้อนี้ดีดีจริงๆว่ะ
นี่ว่าดีๆ
เขาไม่ได้จ่าย
เขาไม่ได้จ่าย
กูจ่าย
เออเราจ่ายเองตังเรา
ไม่มีสปอนเซอร์นะครับ
มีสปอนเซอร์เข้าได้นะ
ถ้าใครที่อยากอยากเป็นสปอนเซอร์ก็เข้ามาได้นะครับ
นะฮะสปอนเซอร์อยากเข้าก็ที่ร้านครับคนละสิบบาทครับสปอนเซอร์ยังดีเลยแหละ เป็นน้ำดื่มชูกำลัง ได้แล้วขึ้นอ่ะ
ไม่ ย่างไก่อยู่ไง
นี่ก็เป็นบรรยากาศในค่ำคืนนี้นะครับ อยู่กับพร้อม ผองเพื่อนและมิตรสหายนะครับ
อ่า
อะไรนะ
นี่นะครับ
ห้าสหายบางแอร์
เพื่อคนอื่นยังไม่รู้นะฮะ
ห้าสหายบางไก่ย่าง
แอปนี้เหรอ
อ่าผมก็จะแนะนำชื่อให้ว่า นะครับแต่ละคนมันมีชื่อยังไงฮะอันนี้ก็คือ
ก็ เล่นแบบนี้ไง
ตากล้องของเราก่อนเลยนะฮะคือบางริมนะฮะเดี๋ยว
ถ้าแบบว่าถ้าอยากคุยต่อก็กดใจไง
ในคลิปหน้าเดี๋ยวมัน
มันจะได้คุยแล้วก็
ดูชมหน้าว่าหน้าแบบหล่อๆแล้วเหล่าแล้วนะฮะ
ได้เป็นเพื่อน
คนนี้นะฮะก็คือ บางนั้นนะฮะอืม
เพิ่งมาเล่นเหรอ
อันนี้ คุณเอิญนะฮะ เป็นเชฟประจำกลุ่มเรานะฮะ
ทำไมมีแฟน
อ่า
คนนี้ก็คือ
ยังไง
เฮ้ยน่าเหี้ยน่าเหี้ย
นี่เหรอ
ใช่นะครับมันคุยโทรศัพท์อย่างเดียวเลยนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ได้ยินอ่ะ
ไอเฟนนะฮะ เนี่ยครับเพื่อนผมนะฮะส่วนผมนะฮะ
ไอคนนี้นะไอคนนี้มันจะถนัดถนัดเรื่องผู้หญิงมากที่สุดนะในกลุ่ม
ใครนะ ใช่
ใช่ฮะ ส่วนผมนะฮะบางมีนะฮะอ่า
ถ้าใครสนใจติดต่อมาได้นะครับ
ติดต่อได้นะฮะ
ได้ที่คนนี้เลยนะครับ
อ๋อ หมักไว้นะฮะ
นะเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
แป๊บแป๊บแป๊บก็ยังไม่โฟกัส
เนี่ยโฟกัสโฟกัสไก่
แล้วเป็น
เนี่ย
โอเค โฟกัสแล้ว
นี่นะฮะก็น้ำจิ้มเดิมครับ สูตรพริกมะล่าฮะของแม่โคเหมือนเดิม
อ๋อรถบุรีอ่ะ รถบุรีล้น
เขาอันนี้อันนี้เขาไม่ได้จ่ายนะเขาไม่ได้จ่ายนะ
แต่ เขาไม่ได้จ่ายนะฮะเราจ่าย
ไม่บอกไม่บอกไม่บอกชื่อเขาไม่ได้จ่ายแต่ถ้าเขาจ่ายเราจะบอกชื่อนะ
ว่า อืมแต่
บอกว่า
แล้วทำอะไรอยู่
น้ำจิ้มนี้มันเข้ากับทุกทุกอย่างเลยนะอ่ะ
จ้างเรา
อันนี้ก็
เป็นคนตาก
เล็กๆน้อยๆฮะก็ชิมดูมันก็จะแซ่บๆหน่อย อืม แซ่บดีครับอร่อย
เนี่ยลองนะ
ทำอะไรอยู่อ่ะ
ลองไหมฮะสักที
เอาลองนี่
อืม
อืมโอ้หนังยางโอ้
เฮ้ยไม่ได้
โอ้ยยังไง
หนังไก่ฮะโทษดีฮะหนังไก่ฮะ
อยู่คนเดียวอ่ะ
ก็วันนี้ก็
พี่อายุสิบเก้า
เพียงเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวเรา มาเจอกันอีก
ขอตัวไปกินก่อน
มาเจอกันอีกทีคลิปนึงอีกคลิปหน้านะฮะ ก็อย่าลืม มันเป็นสิ่งสำคัญที่ว่าลืมไม่ได้เลย ก็คือกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะฮะ ขอบคุณครับ